มรณกรรมสีขาว สยองขวัญวินดิโก ปีศาจที่หิวโหยไม่มีวันตาย The Hunger of Wendigo Region อเมริกาเหนือ ความเชื่อของชนเผ่า Algonquin Entity Type ปีศาจและวิญญาณอาฆาต Danger Level Story Script คุณรู้ไหมว่า ท่ามกลางพายุหิมะที่หนาวเหน็บ สิ่งที่น่ากลัวที่สุดไม่ใช่ความเย็น แต่คือเสียงเรียกของคนรู้จักที่ดังมาจากความมืด ในตำนาน วินดิโก คือปีศาจที่ถือกำเนิดจากมนุษย์ ที่ละเมิดกฎเหล็กด้วยการกินเนื้อพวกเดียวกันเองเพื่อเอาชีวิตรอด ความบาปนี้สาปแช่งวิญญาณให้กลายเป็นอสุรกายสูงโย่ง ผิวหนังสีเทาซีดแห้งติดกระดูก ดวงตาสีเหลืองวาวโรจน์และหิวโหยตลอดกาล ลองจินตนาการถึงนักเดินทางที่พลัดหลงในป่าลึก ทันใดนั้นเขาได้ยินเสียงลูกสาวที่หายตัวไปตะโกนเรียกชื่อเขามาจากพุ่มไม้ทึบ เขาดีใจรีบวิ่งเข้าไปหา แต่สิ่งที่รออยู่คือร่างมหึมาที่หัวเป็นกะโหลกกวาง มันใช้กรงเล็บแหลมคมฉีกกระชากร่างเหยื่อในพริบตา จนเลือดสาดกระจายท่ามกลางหิมะขาวโพลน เสียงกรีดร้องสุดท้ายถูกลมพายุกลืนหายไป เหลือเพียงวิญญาณที่ถูกจองจำในความหนาวเย็นนิรันดร์ ทุกวันนี้หากคุณได้ยินเสียงที่คุ้นเคยกระซิบเรียกในป่าฤดูหนาว จงจำไว้ว่านั่นอาจไม่ใช่คน แต่เป็นปีศาจที่กำลังรอเขมือบคุณเป็นอาหารมื้อต่อไป Survival Tip ห้ามขานรับเสียงเรียกที่ไม่เห็นตัวเด็ดขาด และจงใช้ไฟเผาหัวใจน้ำแข็งของมันให้มอดไหม้ เพราะความร้อนคือจุดอ่อนเดียวของมัน Visual Cue ภาพเงาร่างสูงโปร่งผอมโซที่มีเขากวางขนาดใหญ่ ยืนจ้องมองด้วยดวงตาสีเหลืองเรืองแสง ท่ามกลางพายุหิมะและหมอกหนาทึบ